บัตรเครดิตผ่อน 0% 10 เดือนนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำเครือ KTC นะครับ แล้วก็วิธีดูนะครับว่าแบรนด์ไหนนะครับ 0% บ้างนะครับ ไปเราไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ก็เรามาคอนเทนต์เรื่องการเงินอีกแล้วนะครับ ไปไปมาๆเนี่ย ช่องของเราเนี่ยคอนเทนต์การเงินค่อนข้างปังพอสมควรนะครับ ก็เลย วันนี้ก็จะมาคอนเซปต์เกี่ยวกับการผ่อน 0% 10 เดือนของบัตรเครดิตนะครับ วันนี้เลือกบัตร KTC แล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นคลิปละใบแล้วกันนะครับ คลิปละเครือแล้วกันมันจะได้ไม่งงนะครับ ก็ KTC นะครับ เป็นอีกบัตรหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเวลาไปนั่งตามร้านอาหารเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ก็จะเห็นแบบ KTC ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เหมาะมากๆนะครับที่จะใช้นะครับเกี่ยวกับช้อปปิ้งแล้วก็พวกร้านอาหารนะ ผมว่านะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็วิธีที่เพื่อนๆจะมาหาไอตัว 0% นะครับ 10 เดือนเนี่ย หรือว่ากี่เดือนก็แล้วแต่นะครับ ผมจะมาที่เว็บของเขานะครับ ktc.co.th นะครับ แต่เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เขามีคำเตือนอยู่นะ คำเตือนก็คือนะครับ เหมือนกับมันหายไปแล้วอ่ะนี่ครับ โปรดระวังนะครับ มิจฉาชีพแอบอ้าง เป็นเจ้าหน้าที่ call center ของ KTC หลอกขอข้อมูลส่วนบุคคลหรือให้แอดไลน์หากมีข้อสงสัย กรุณาติดต่อนะครับ KTC Phone 021235000 นะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะ ไอ้พวกที่โทรมานะครับ แล้วก็ ติต่างสมมุติฐานสมมุติตัวเองว่าเป็นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ขอข้อมูลต้องระวังหรือว่าหลอกโหลดแอปนะครับ คุณได้รางวัล คุณได้นู่นนี่นั่น คุณมีสินค้าผิดกฎหมายอะไรพวกเนี้ยนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าแม่งเป็นของปลอมนะครับ ของปลอมแน่นอนนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ มองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามาที่ KTC ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เปิดหน้าแรกหน้าโฮมแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ โปรโมชั่น อันนี้ผมเข้าหน้าเว็บนะครับ ในมือถือนะครับ เว็บในมือถือก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้ครับ มันก็จะมีช่องค้นหานะครับ หรือว่าดูที่แบนเนอร์ก็ได้นะครับ แบนเนอร์นะครับ ล่าสุดก็จะมี iPhone นะครับ เครือพวก iPhone iPad นะครับ แล้วก็กด ผมก็จะ search เลย 0% แบบนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเด้งขึ้นมานะครับ ก็กดดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็สิ่งที่ต้องดูคือดูคำว่า 0% นานกี่เดือนนะครับ แล้วก็ดู ช่วงระยะเวลานะครับ ว่าหมดอายุนะครับ หมดโปรเมื่อไหร่นะครับ ดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันใกล้หมดแล้วก็ สักพักหนึ่งลืมนะครับ ก็อดเลยนะครับ ต้องดูให้ดีว่าโปรถึงเมื่อไหร่นะครับ อย่างอันเนี้ยก็จะมี คะแนนรับสิทธิ์ 0% 10 เดือนนะครับ KTC Forever นะครับมี Fuji แลกรับ e-คูปองส่วนลดแต่ว่าอันนี้ไม่มี 0% ที่หน้าแบนเนอร์นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าแบรนด์ไหนที่เขามั่นใจคำว่า 0% เนี่ยเขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผ่อนได้ 0% 6 เดือนนะครับ อันนี้เป็น เที่ยวนะครับ เที่ยวนะครับเนี่ยเห็นปะ มีประกันนะครับ ประกันชีวิตนะครับ อันไหนที่เพื่อนๆชอบกดเข้าไปดูลึกๆก่อนนะครับ ดูครั้งแรกเนี่ยให้ดูแบนเนอร์เขาว่ามีคำว่า 0% หรือเปล่าก่อนนะครับ แล้วค่อย กดเข้าไปดูอีกทีนะครับ อย่างมีเนี่ยกรุงเทพประกันภัยนะครับ ชำระค่าเบี้ยนะครับ 0% 10 เดือนนะอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับ Advice นะ Advice IT เห็นไหมครับ 0% นะครับ ผ่อน 0% นะครับ เนี่ย Samsung ก็มีนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูสักอันแล้วกันนะครับ กด สมมุติกดเป็น Samsung นะครับ ก็ดูเนี่ยว่าเขามี อะไรน่าสนใจนะครับ ผ่อนชำระ 0% 10 เดือนนะครับ เครดิตเงินคืน 10% นะครับนี่ถึง 30 มิถุนาดูวันหมดอายุ แล้วก็อ่านอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับ มันก็จะมีส่วนใหญ่ก็ สามารถกดในแอปนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม หรือว่ากดเป็น SMS เข้าไปร่วมกิจกรรมแบบนี้นะครับ ลงทะเบียนนะครับ ประมาณนี้ อ่านให้ดีหรือขี้เกียจอ่านก็โทรหา call center ถามก็ได้นะครับ เขาก็ตอบแต่ว่าอาจจะรอสาย นานไม่นานก็แล้วแต่ บัตรของ ยี่ห้อนะครับ ว่าเราใช้ของอะไรอยู่นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัตร แล้วอยากจะสมัครนะครับ ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ การสมัครนะครับของเครือ KTC นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ พอกดเข้ามามันก็จะมีลิงก์ให้เรากดนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน นี่ครับด้านล่างแบบนี้นะครับ ใต้คลิปผมก็จะแปะไว้หมวดที่1เนี่ยจะเป็นหมวดของบัตรเครดิตตรงนี้นะครับ สีแดงๆเนี่ย ผมก็จะแปะไว้ให้นะครับ ถ้า KTC เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าสมัครบัตรเครดิตนั่นแหละครับ เพื่อนๆก็ดูโปรโมชั่น แล้วก็กรอกข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็กดส่งเรื่องไปนะครับ ส่งข้อมูลไปนะครับ หรือว่าอ่านข้อมูลจากตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่านข้อมูลจากตรงนี้ก่อน แล้วก็ส่งเรื่องไป เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับ ติดต่อกลับมาพูดคุยกันว่ามีวิธีการในการสมัครอย่างไรนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตที่ชอบสไตล์ไหนก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่า ผมอยากได้สไตล์ช้อปปิ้ง สไตล์เติมน้ำมัน หรือว่าสไตล์ผ่อน 0% นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาแนะนำใบที่เหมาะกับเราให้นะครับ หรือว่าที่หน้าเว็บนะครับ ที่หน้าเว็บก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นคำว่าบัตรเครดิตก็สามารถกดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีเรื่องของบัตร การใช้งานแบบต่างๆให้ดูนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูข้อมูล ส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าบัตรไหนเหมาะกับเราคร่าวๆนะครับ แล้วก็ อาจจะถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ อาจจะมีใบที่เราตกหล่นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ JS14 Artwork ด้วยนะครับ อยาก support กันก็สินค้านะครับที่หน้าลิงก์ Affiliate นะครับ มีหลายๆแบรนด์นะครับ เพื่อนๆสามารถ กดเข้าไปนะครับ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนบัตรเครดิต ผมขออนุญาตอ่านคำเตือนก่อนนะครับ ใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็สามารถชำระได้แบบเต็มจำนวนตามกำหนดนะครับ จะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปี เพื่อนๆ จะได้ยินคำนี้บ่อยมาก เพราะว่าแบงก์ชาติให้อ่านนะครับ ทุกการ PR ของหมวดการเงินเลยนะครับ เพราะว่าปกติเวลาบัตรเครดิตเขาทวงยอดมาใช่ไหมครับ เขาจะมียอดเต็มจำนวนแล้วก็ยอดขั้นต่ำนะครับ ให้เราจ่ายแบบเต็มจำนวนตลอดเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าไปจ่ายขั้นต่ำมันไม่หมดสักทีนะครับ ดอกมันก็จะทบไปเรื่อย อาจจะไปถึง 16% ต่อปีอันตรายนะครับ เอาจ่ายแบบเต็มจำนวนดีกว่านะครับ โอเค หมดเรื่องคุยแล้ว สวัสดี บ๊ายบายครับ